สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน คลิปวิดีโอของฉันในวันนี้ก็ยังอยู่กับฟางและฟางและฟางและฟางเหมือนเดิมเติมขึ้นมานิดหน่อยเรื่องของปุ๋ยคอกหลังจากที่ฉันพยายามขนฟางอยู่หลายรอบ
เพิ่ม หลัง
และมันก็ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จในที่นี้คือฉันไม่สามารถไปต่อในรอบที่สิบได้แล้วฉันเมื่อยขาแต่ถึงกระนั้นฉันก็ไม่ได้ท้อและหยุดทำงาน
แต่
ฉันยังคงทำงานเหมือนเดิมคลิปฉันคุยว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือปุ๋ยคอก
ต้น
ฉันเปลี่ยนจากการขนฟางไปขนปุ๋ยคอกแทน หนักกว่าเก่า แผนการของการทำงานของฉันในวันนี้ ฉันคิดว่าฉันจะเอาปุ๋ยคอกมาโรยบางๆตามพื้น จากนั้นฉันจะขนฟางทับบนและรดน้ำให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง สิ่งที่หาได้ดีและหาได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือฟางและปุ๋ยคอก และสิ่งที่หาได้ยากที่สุดและเป็นอุปสรรคตอนนี้ของฉันก็คือน้ำอยู่หลังบ้านฉันก็มีนะ
และ น้ำ
แต่สิ่งที่เป็นปัญหานั่นก็คือสายยางมันรั่วและท่อน้ำแตก แต่ปัญหาเหล่านั้นก็คลี่คลายลงไปได้เพราะฉันใช้คนชราที่บ้านไปต่อท่อให้ ความจริงฉันก็ทำได้นะแค่เรื่องการต่อท่อ แต่คนชราที่บ้านของฉันบอกว่าฝีมือฉันไม่ถึง
ฉันก็เลยบอกว่างั้นก็ไปต่อเองไป
และเมื่อฉันกำจัดอุปสรรคทุกอย่างออกไปได้ ฉันก็ทำงานได้อย่างราบรื่นนี้ในหัวสมองของฉันก็ได้แต่จดจ่ออยู่แต่กับส้มโอ
ตอน
ส้มโอ ส้มโอ จนลืมไปว่านี่ตะวันจะตกดินแล้วหรอ ฉันต้องรีบทำงานให้เสร็จไวๆที่สุดถ้าฉันช้ากว่านี้ตะวันจะตกดินและงานช้างจะเข้าฉันทันที
เพราะ
เพราะว่านายน้อยพัฒพลท่านจะหิวข้าวเดี๋ยวนี้ท่านปรับกระเพาะของท่านได้แล้ว
เพราะว่า
ท่านสามารถกินข้าวแลงได้ตามปกติ สำหรับคลิปนี้ฉันก็ได้เวียกอยู่สองอย่างนั่นก็คือการเทปุ๋ยคอกรองพื้นและการปูฟางเห็นการปูฟางเลยคลิปนี้ฉันขอฝากไว้เท่านี้
ยังไม่ สำหรับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ